อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทายดวงชะตาดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีเสือนะคะว่าปีนี้จะเกิดอะไรกับคุณบ้างค่ะในคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะต้องบอกก่อนค่ะว่าแม่หมอกุลปาลีก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแต่ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยโอ้โหมีไพ่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะอ่ะเดี๋ยวดูไพ่หน้าโหดก่อนดูดูจากเรื่องร้ายไปดีเลยกันนะคะอ่ะข่าวที่ต้องบอกว่าไพ่ดาบอุปสรรคก็มีแค่สองใบเท่านั้นนะคะในไพ่ตำแหน่งตัวตนเนี่ยนะคะเป็นไพ่อัศวินเลยนะคะอัศวินดาบแสดงว่าปีนี้ไม่ง่ายนะคะปีเสือดุนี้ไม่ง่ายนะต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์มีให้เรื่องที่จะต้องฝ่าฟันต่อสู้เหน็ดเหนื่อยนะคะแต่โชคดีที่ว่าเป็นปีที่คุณมีความมุ่งมั่นเป้าหมายชัดเจนนะคะเป็นปีที่จะทำอะไรให้สำเร็จดั่งใจคิดไม่ยอมสู้ไม่ถอยสู้ตายต้องใช้คำนี้เลยนะคะเออเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าสมกับการเหน็ดเหนื่อยไหมสมแน่นอนนะเพราะว่าดูแล้วในตำแหน่งการเงินมันก็มีเงินเข้ามานะได้จับเงินก้อนอยู่นะนั่งทำเงินแบบสบายๆเลยนะคะหรือบางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายการเงินต่อยอดหาได้มาก็ยังออกไปนะคะมันขึ้นไพ่ในเรื่องเงินหมุนด้วยนะคะหาได้มาก็ออกไปอย่างเช่นว่าใช้ในเรื่องของการต่อยอดซื้อคอร์สเทคโนโลยีอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะการ take course ต่างๆก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าสามารถต่อยอดตัวคุณเองไปในทิศทางที่ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะคะทำกับเพื่อนเพื่อนให้การสนับสนุนนะคะเพื่อนให้การ support ดูแลนะคะมีโอกาสที่จะทำกำไรลงทุนเป็นหุ้นส่วนด้วยกันกับเพื่อนนะคะ อ่ะครอบครัวก็โอเคค่ะครอบครัวก็โอเคนะคะเป็นครอบครัวสายบุญเนาะดูแล้วนะคะอ่ะไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นครอบครัวสายบุญเป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่าไปในทางธรรมะด้วยกันหรือถ้าไม่ไปทางธรรมะหลายบ้านอาจจะต้องระวังเรื่องครอบครัวปัญหาครอบครัวที่รักซ้อนรักแทรกรักปิดบังอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะต้องระวังตรงนี้หน่อยนะคะ ในเรื่องของบุตรบริวารนะคะก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะบริวารอาจจะ ทำในเรื่องของการเสียเงินสร้างค่าใช้จ่ายให้คุณนะคะก็ดูแลกันดีๆนะคะถือว่าอาจจะเป็นปีที่มีวุ่นวายการเงินการทองเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหามาได้ก็ต้องใช้ออกไปนะคะในเรื่องของการเงินการทองที่ต้องใช้ออกไป กับไพ่ตำแหน่งอรินะคะเป็นไพ่ในเรื่องของการเดินทางหรือว่าเอ่อออนไลน์นะคะอ่ะการใครที่ทำออนไลน์ปีนี้ถ้าเป็นชาวราศีสิงห์นะแต่มันอยู่ในตำแหน่งอรินะคะอาจจะต้องระวังอุปสรรคเล็กน้อยจากการทำออนไลน์นะคะอุปสรรคที่แบบว่าเราทำน้อยไปหรือเปล่าลงทุนลงแรงน้อยไปหรือเปล่านะคะก็ต้องให้เวลาต้องชัดเจนอาจจะมีต้องมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาต่อยอดก้าวหน้าตัวเองนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะจากที่เคยทำกำไรปีนี้ก็อาจจะไม่ได้งอกเงยเพราะว่าไพ่มันอยู่ในตำแหน่งอรินะคะหรือว่าอาจจะเป็นดาบสองคมนะคะมีทั้งแง่ดีและแง่ไม่ดีเข้ามาในโลกออนไลน์อันนี้เราทำอะไรก็ต้องระวังมากๆนะคะอย่าได้เที่ยวแบบว่าโพสโซเชียลมือลั่นอะไรอย่างนี้นะนะคะก็จะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะชาวราศีสิงห์เนาะส่วนในเรื่องของความรักนะคะถ้าคนโสดเนี่ยดูแล้วนะคนโสดมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามานะคนที่อายุน้อยกว่าได้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ช่วงที่จะมีใครเข้ามาจริงๆนะคะแม่หมอดูแล้วเนี่ยจะเป็นในช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนกันยาไพ่หนึ่งถ้วยมาเลยมีเกณฑ์เจอ item rare มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจแบบว่าคนที่รอคอยเข้ามาสร้างความสุขนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะคนที่มีแฟนแล้วค่ะก็ถือได้ว่า อาจจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับคนรักนะคะคนรักอาจจะ วุ่นวายเรื่องการเงินกับคุณนะคะใช้จ่ายเงินด้วยการใช้จ่ายเก่งและนำพาวุ่นวายมาสู่ตัวคุณด้วยนะคะส่วนตำแหน่งสุขภาพยืนหนึ่งค่ะแข็งแรงมากแข็งแรงมากไม่มีปัญหาสุขภาพเลยสุขภาพดีมากๆไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะชื่อเสียงมาง่ายๆค่ะชื่อเสียงมาง่ายๆเป็นคนมีเสน่ห์มากภายในตำแหน่งชื่อเสียงนะคะก็สามารถสร้างได้จะมีคนเข้ามาหลงในการงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหนคือเหมือนมีน้ำเมตตาอยู่ที่ตัวนะคะคนเข้ามารักใคร่เอ็นดูดีนะคะไพ่แบบว่าไพ่ในเรื่องชื่อเสียงถือว่าดีมากนะคะต่อมาในตำแหน่งเรื่องการงานนิ่งๆนะคะก็ถือว่านิ่งๆไปนะคะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ drop แต่ว่าก็ไม่ได้พุ่งหรือโปรโมทแต่ไพ่ใบนี้นะพระสังฆราชจะดีก็ต่อเมื่อการงานปีนี้ค่ะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับครูครูบาอาจารย์ศาสตราจารย์หมอดูนะคะเอ่องานสอน coaching งาน life coach งานที่เป็นเทรนเนอร์นะคะงานทุกแบบที่ มีการใช้วาจานะคะมีการอบรมมีการสั่งสอนงานคอร์สอะไรต่างๆพวกนี้เป็นไปได้ดีมากๆสวยนะคะกับตำแหน่งสุภาเขาบอกเราจะมีชื่อเสียงจากตรงนี้การสอนการให้ความรู้นะคะงานตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะในตำแหน่งโชคลาภมีนะคะโชคลาภจากการเดินทางนะคะเดินทางแบบปุบปับด้วยนะต้องเป็นเดินทางแบบปุบปับแบบไม่ได้วางแผนเช่นเอ่อคิดว่าจะไป ที่เนี้ยคิดเช้าเย็นไปเลยแบบนี้แบบไม่ได้วางแผนข้ามเดือนข้ามสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะคะต้องแบบว่าโชคลาภมาจากการเดินทางเตี่ยต่างถิ่นต่างที่หรือว่าถ้าใครแบบว่า อยากแก้ดวงอยากให้แบบว่าเอ่อจากที่มันเหน็ดเหนื่อยเนาะก็แก้ดวงก็คือนั่งนั่งเรือออกไปจากแผ่นดินไปสู่แผ่นน้ำแล้วก็นั่งกลับมาใหม่อันนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดดวงโชคลาภแบบหนึ่งนะคะเอ่อจากที่นิ่งๆมันก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะต่อมาค่ะในตำแหน่งสุดท้ายนะคะในตำแหน่งวินาศก็อาจจะต้องระวังปัญหาครอบครัวความไม่เข้าใจกันของคนในบ้านนะคะก็ขึ้นไพ่ไพ่ซ้ำขึ้นมารักไม่หวานนะคะก็มีหนึ่งถ้วยก็โอเคแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในแต่ละเดือนนะคะก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างเช่นเดือนมกราเนี่ยนะคะเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันงานเยอะงานล้นกุมภาก็ดีขึ้นมาหน่อยในเรื่องการเงินการทองกุมภามีนาการเงินดีนะคะดีเลยแล้วก็ดีอีกเดือนหนึ่งของชาวราศีสิงห์นะคะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองความรักความมีชื่อเสียงก็จะเป็นในเดือนกันยานะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสิงหาไปนะคะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาดีเลยดีสี่เดือนติดนะคะ ช่วงต้นปีก็จะมีกุมภากับมีนาที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องวางแผนต่างๆเรื่องต่างๆในชีวิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นภาพรวมภาพกว้างโดยแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้ค่ะแม่หมอกุลปาลีก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok ด้วยนะคะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ